สวัสดีค่ะ ช่องป้าจี๋สตอรี่นะคะ วันนี้ป้าจี๋จะมารีวิว การหั่นหัวหอมนะคะ หั่นหัวหอมแบบไม่แสบตานะคะ ทุกครั้งที่ป้าจี๋หั่นหัวหอมทำอาหารให้ลูกทาน น้ำตาไหลทุกครั้งเลยค่ะป้าจี๋ค้นพบวิธีนี้นะคะ เอามะนาว หั่นมะนาวแล้วก็ทาที่มีดนะคะ ได้ผลแน่นอน เลยมารีวิวให้เพื่อนๆ FC ได้ลองทำตามนะคะนี่เดี๋ยวไปหั่นกันเลย มะนาวก็ไปเก็บจากในสวนย่ามาเมื่อกี้ค่ะนี่มะนาวสดจากต้นเลยแต่ลูกนี้มันหล่นนี่ค่ะหั่นมะนาวนี่หั่นมะนาวนี่หั่นมะนาวนะคะแล้วก็ทาที่มีดเลยนี่ได้ผลจริงๆได้ผลจริงๆเลยบอกต่อที่ผ่านมาก็เวลาป้าจี๋หั่นหัวหอมไม่ว่าจะหอมใหญ่หรือหอมแดงแสบตาร้องไห้ทุกครั้งค้นพบเอามะนาวหั่นที่มีดไม่ใช่ไม่ใช่เอามะนาวทาที่มีดนี่หั่นเลยนะคะวันนี้ป้าจี๋หั่นมะนาวหั่นหัวหอมจะทำเมนูผัดสปาเกตตี้ให้ลูกทานค่ะนี่ป้าจี๋ก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะผัดสปาเกตตี้นี่ค่ะนี่ได้ผลตามที่คาดไว้โอ้โหสุดยอดเลยค่ะไม่มีแสบตานี่เพื่อนๆลองไปทำนะคะนี่ได้ผลจริงๆ ปกติป้าจี๋หั่นแค่นี้ก็แสบตาน้ำตาไหล นี่ได้ผลจริงๆค่ะ โอเค นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ หัวหอมหนึ่งหัว อุปกรณ์เครื่องเคียงการผัดสปาเกตตี้นะคะนี่ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ หั่นหัวหอม เคล็ดลับในการหั่นหัวหอม โดยใช้มะนาว ทาที่มีดนะคะ ป้องกันการแสบตานะคะ นี่วันนี้โอเคดีมากป้าจี๋ ไม่ต้องร้องไห้เวลาหั่นหัวหอมค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆ FC นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องป้าจี๋สตอรี่ค่ะ นี่ หัวหอมพร้อมแล้ว